ตู้เนาะเพลงนะกูนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่กับ ทีมงานตัดไม้มืออาชีพครับพี่น้อง
รับจ้างตัดทั่วประเทศไทยครับ
รับจ้างตัดทั่วประเทศไทยครับ สนใจติดต่อได้ครับ เสี่ยเจยครับผมเสี่ยเจย เสี่ยเจยทีมงาน10ล้อครับ
ตัดฟรี
10ล้อในตำนานครับพี่น้องครับ
ตัดฟรีไม่ได้คิดค่าน้ำมัน
ตอนนี้ก็สิเริ่มแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ สิใส่รถ10ล้อนะครับ ในการดึงนะครับ แล้วก็ เลื่อยนะครับ
ให้ดู นี่ นี่
โอ้
อันนี้สิเป็นการสาธิตทองจันทร์เนาะ สาธิตทองจันทร์ครับม่วนหลายครับพี่น้อง
แงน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  แงนเฮ้ยถ่ายน้อยเลย
อันนี้เป็นการสาธิตทองจันทร์ครับพี่น้อง
พร้อมบอกยังไม่พร้อม
โอ้ อย่าไปถือสากันเด้อยังบ่ทันเอาจริง
พูดแล้วครับตอนนี้ว่าบ่แม่นลุงพลครับเป็นฆาตกรมือสังหารครับแค่สาธิตทองจันทร์
นี่ก็สิตัด ไม้ล้อมรอบกันนะครับ นี่ครับเตรียมสลิงนะครับ พี่น้องครับ กับต้นไม้ต้นใหญ่ๆครับ สูงประมาณ
นี่คือการตัดปลาเด้อ
โอ้ 30 40 40 เส้นได้ครับ เป็นต้นลำไยนะครับต้นลำไยนี่ก็ ประมาณ25 ปีนะครับต้นนี้25 ปีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมครับ มัดสลิงไว้ข้างหลังนะครับ นี่ก็ใช้10 ล้อนะครับ10 ล้อ คุณทวดครับในตำนานครับพี่น้องครับ ใช้10 ล้อคุณทวดในตำนาน นี่ครับสิใส่ ในการดึงครับพี่น้องครับ ใจมันรักครับพี่น้อง ตอนนี้เริ่มปฏิบัติการแล้วครับ เป็นทีมงาน ตัดไม้มืออาชีพครับ ล้มไม้ได้หมดครับ พี่น้องคนใดสนใจติดต่อมาได้ครับ Facebook ดีต่อใจหรือว่าติดต่อทาง เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ก็ได้คือกันครับ ผู้ใดอยากล้มต้นไม้ใหญ่ๆเรามีทีมงานมืออาชีพครับ จัดให้ครับ ตอนนี้ก็สิขยับรถก่อนนะครับ เพื่อ ในการดึงสลิงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ดึงสลิงเรียบร้อยแล้วครับ ดึงสลิงเพื่อที่สิดึงต้นไม้ลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ พี่น้องครับ เริ่มการตัดแล้วนะครับ เราจะเริ่มการตัดจากโคนก่อนนะครับ เรามาดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ก็โคนข้างหน้าก่อนนะครับ มันจะขับรถจะบ่ มันจะขับรถจะ ไปเชื่อทำไม ไอ้โบแต่งรถ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตัดแล้วนะครับ ก็จะเริ่มจากตัดโคนก่อนนะครับ แล้วก็สิใส่นี่นะครับ เขาก็จะใส่รถ 10 ล้อนะครับ ดึงไว้นะครับ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปมาหน่อย นี่ก็ใกล้แล้วนะครับ ไปครึ่งทางแล้วนะครับ ไปบ่ไปครับตอนนี้ครับ ต้นไม้ครับ ต้นนี้ครับ ต้นลำไยนะครับ เป็นต้นลำไย 25 ปีแล้วครับ รถเราก็ดึงสลิงไว้นะครับ เอาสลิงดึงต้นไม้ไว้นะครับ เพื่อที่ให้ต้นไม้มันออกไปทางที่เฮาบังคับไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตัดฝั่งข้างหน้าแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นไม้ออกไปทางที่เราบังคับไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ เป็นต้นลำไยของเจ้าของเองนะครับ อยู่ในบ้านเจ้าของ เพราะว่าต้นบ่ได้ออกใบออกลูกออกหยังก็เลยต้องตัดออกนะครับพี่น้องครับ เพื่อไปใช้สาธารณประโยชน์ทั่วไปต่อไปนะครับ อ่ะ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ลงมาลงครับ 60-70% แล้วครับ เอาไปแล้วครับบัดนี้ เรียบร้อยครับ ลงตามที่บังคับไว้พอดี โอ้ อ่ะ ตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ใหญ่อยู่นะครับ ไม้ต้นนี้นะครับ ลำไยก็มีนะครับบัดนี้
โอ้ สินค้าเสียหาย lại chạp lấy này là để vào được thôi.
เจนหรอบ่ บ่ ใส่เบิ่งแม่เนี่ย โอ้ เบิ่งครับ ลูกลำไยครับ ลำไยลูกน้อยๆ เออ เอา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ